ตอนนี้กำลัง อ่า จัดเตรียมเนาะจัดเตรียมในการ ขึ้นบอร์ดบริหารทุกท่าน ขึ้นบอร์ดบริหารของ สาขาปากเซเนาะจะมี สาขาของบริษัทโกลด์ไดมอนด์สำนักงานปากเซทุกท่าน ขึ้นบอร์ดบริหารกำลังเคลื่อนรูปเนาะผู้บริหาร จะมีผู้ในการสาขา จะมี อ่า ที่ปรึกษาเป็นงานร่วมแล้วก็มีผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรมแล้วก็จะมีผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมร่วมแล้วก็จะมี ซี อี โอ แต่ละท่านและจะมีคณะ เฮ็ดเวียกเนาะในพังงานของ ซี อี โอ เพิ่นอีก ซี อี โอ ละห้าท่าน ท่านเพิ่นกำลังขึ้นบอร์ดทุกท่าน และต่อไปก็จะมีพังงานของคณะผู้ช่วยลงไปอีกเนาะหาท่านต่อไปอีกว่าซั่นซะ ตามขั้นตามตอน อืมเอาเอาจนเต็มพังงานไปแหละเนาะตามระบบขั้นตอนของเรา อ่าทุกท่าน ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเนาะที่จะเอาปุ๋ยทุกท่าน เอาปุ๋ยนี่ออกมาหายออกมาเนาะเพื่อเขาจะ อ่าเอาไว้ให้กับผู้มุ่งหวังที่เขามาร่วมงาน โอ พี พี เนาะแกรน โอ พี พี อยู่ที่โรงแรมจำปาสักแกรนทุกท่าน อันนี้กำลังจะให้ปุ๋ยเนาะ ให้ปุ๋ยปูสาดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือจะให้ไว้ประมาณพันกว่าถุง พันกว่าถุง เนาะอันนี้เป็นปุ๋ยปุ๋ยเม็ดยังปุ๋ยน้ำแม่นทั้งบริษัทเนาะจะฝากมาให้พันกว่ากล่องผู้ใดบ่ธรรมดาลงทุนรอบนี้นะอลังการเลยอ่าแต่ก็โอเคเนาะเพราะว่าเขาแต่เราเตรียมยอดซื้อยอดขายเตรียมงานต่างๆในวันที่สิบแปดนี่ให้ให้สมชื่อสมเสียงเลยนะรอบนี้นะ อลังการ ทีมงานมื้อนี้ที่ไปก็ห่วย มียอดมียอดที่มาซื้อวันที่สิบแปดนี่ก็ หลายเต็มเนาะหมื่นเนาะตอนที่ว่าเขาไปมานี่เนาะ
แม่นก็ คืออยู่ประมาณ ห้าร้อยกว่าคน ห้าห้า ห้าร้อยกว่าคนเนี่ย
เฉพาะเมื่อเขาไปไหน
แม่นเมืองเมื่อเทียบ
ห้าร้อยกว่าคนแต่วันยอดซื้อเขาก็เตรียมมาแล้วแหละ
แม่นเทียบเพราะว่าเขาเทียบ
เขาเตรียมอยู่แล้วปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ด
ให้เขามาเอา
มาสิบแปดให้ก็ว่ามาสิบแปดมาสิบแปดโอ้ยคักไร อลังการให้เขาซาให้เขาลือเลยนะ ตอนนี้ไม่ได้เตรียมปุ๋ยแจกก็ท่านให้ส้มน้ำส้มเนื้อส้ม เนาะคำลำรื่อ อลังการหลาย กำลังเตรียมเด้อสำนักงานปักเสเฮา ท่าไทยหูปติ
หมด อะไรอะไร
เมื่อไหร่วะ เมื่อไหร่วะโอ้ย
มันอย่างเงี้ยนะ
ว่า
วิธีการถ่ายปุ๋ย
วิธีการไทยหัวปุ๋ย
วิธีการถ่ายปุ๋ย
เทียบตัวนี้
มองมองไม่ได้อย่างเลย อย่างเงี้ยตอนนี้
เอาตกมันตกเงี้ยๆจังหน่อยเด้
ตรงนี้น่ะเนาะ
เออ
ยากมันจะยิงขึ้นไป
ไม่มากันได้ เธอก็สวยงาม
แต่เนาะอันนี้แม่น อ่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เนี่ยให้ปุ๋ย โอเคอันนี้คือให้ปุ๋ยไปให้พี่น้องเขาเนาะที่จะมา งานวันที่สิบแปดทุกท่านเริ่มละ เริ่มละเริ่มนับเลยเจ้าหน้าที่ก็เอ้ยหนึ่งโป๊ะสองโป๊ะสามโป๊ะไปแล้วบัดนี้นี่น่ะ เริ่มให้แล้ว
ไปเดี๋ยวไปเฮ็ดงานที่เวียกให้ดีเหรอ
หนูเฮ็ดดีเนาะ
โอ้ เจ้า เวียกให้ดีเหรอ
ยังหงอกไม่เดี๋ยวอยู่ในสนิ
ตอนนี้กำลังยอมแล้ว
อยู่ห้องแลบแล้ว
เขาเป็นว่าเจ้าวิจัยปุ๋ยนั่นแหละ
เออ
เอา
เขาวิจัยมาแล้วเส้นกลม
แค่ผ้า
แค่ผ้าคุณยิ่งขาดนะ
ว่า
เส้นกลมเลยมาเส้นจะเหมือนคะแนนวะ แม่เส้นคะแนน
เขาเห็นผลนะเด็ก
เอาแต่ปุ๋ยไหน
อืมที่ว่าเขาเราไม่ได้เตรียมหัวเขาจะเอาสิมาวันที่สิบแปดกูได้ยังไง
ปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดบ่เนี่ยแสดงว่าอันนั้นโตเอาไปรอบก้อนน่ะเห็นผลละ
ไม่เม็ดเม็ด เออ
นั่น
แต่
จะฟังเด้อ จะฟังเด้อ
เวลาตัวนี้
ฟังเด้อ ปุ๋ยหวะแสดงว่าวันที่สิบแปดนี่
หนวดคุยนี่
มามาหอบเอาปุ๋ยเนาะ
เพื่อนเห็นไหม
มาเอาปุ๋ยสิบแปดสิบแปดในเป้าไม้นี่ให้ได้จักครั้งหนึ่งเป้าไม้ตามสุดได้ครั้งหนึ่ง
ได้แล้ว
ครั้งหนึ่งสิสิให้บอสใช้ข้างเพชรบางเหล่านะ
หาประกันหมดนะ
เออเดี๋ยวเอาข้างมาขี้หยอดไทยบาทนี่
เอาไปเอาวันนี้รถเท่าไหร่หนึ่งว่ะ
เอาเมนแล้วรถพ่วงหนึ่งก่อนนะ
ได้
ออกข้างก่อนนะ
มีโอกาสเลย
เออนี่คือเป้าไม้เป้าไม้เฮา เนาะไปเก็บแต่ละบอลแต่ที่เอาเอายิ่งใส่ข้างหนึ่งหลด เพราะว่าเขาเตรียมเขาเตรียมทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดเดี๋ยวจึง ว่ากัน เห็นบ่อันนั้นบ่ บ่ใส่หมวกคือยังคือกันบ่
นะ
บ่ได้
ตาตาเขาเนี่ย
ฮะ
ใส่หูใส่หูสิ
เออ
สู้ได้นี่
ได้ได้สู้ปากปากนี่เดียวพอ
โอ้จะจะถามหาเขาผ่านปากติ
ย่าง
บ่บ่ได้เอาอันนั้นหมวกติบ่ได้หมวกกันบ่
คนมาไหนแล้ว
อ๋อ
ย่างซื้อที่ผ่านค่ะ ส่งให้ซื้อมาส่งหนึ่งก็เจ้าเราเจ้ามันคนดีเจ้าอยากไปมา
แต่ว่าแล้วแล้วอุ่นบ่าย